มาดูกันครับเกมหนีตายท้ายตารางครับ สามคะแนนจะตกเป็นของใครนะครับมาชมกันนะครับวันนี้การหัวรายการตวัดมาที่วิภูสนะวิภูสนะยกแล้วคลึงหนีมาหนึ่งแล้วยิงแล้วเอาได้ประตูครับโอ้โห ยิงเสาแรกของวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์ครับราชนาวีบุกมานำหนึ่งศูนย์ครับ บอลมาที่วิภูสนะโดนจิ้มแล้วแทงมาวิภูสนะหมุนแล้วยิงโอ้โหสองศูนย์ครับจังหวะนี้ต้องชมเลยครับวิภูสนะ เหมาคนเดียวสองประตูครับตอนนี้ราชนาวีบุกมานำแล้วครับสองศูนย์ นี่ครับ โดนลัดอยู่แล้วล้มคว่ำไปมีขาอีกครับแม่ มาแล้วครับคุณเดชาวิเศษศักดิ์ศรี นี่ครับให้เป็นจุดโทษกับ เจ ที ทรัค ครับ ยิงเพื่อตีไข่แตกครับ ไตโอวิ่งมาซ้ายลูกนี้ได้ประตูครับ ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากไคโออเมด้ายิงจุดโทษนะครับนาทีที่ยี่สิบแปด และนี่ ธราดลจ่ายต่อไคโอ ไคโอม้วนเข้าซ้ายแล้วตวัดยิงตีเสมอครับโอ้โห ลูกตวัดยิงของไคโออเมด้าครับ ตีเสมอสองสองครับตอนนี้ แล้วเหมาคนเดียวสองประตูครับโอ้โห เอาแล้วครับ คนนี้ผูกเราแฟนคลับกระต่ายม่วงครับ โอ้นี่แกคึงเข้าซ้ายแล้วจังหวะยิงเหมือนจะยาวไปแล้วครับแล้วตวัดลูกนี้ เช็ดเสาเข้าไปเลยครับ อู้ครับณัฐพลจะตามประกบโอ้โหนี่บอลเช็ดประการจะหลบจ่ายมาเจษฎาวุฒิเจอกับธราดลแล้วแย่งมาได้ตะการเติมธนศักดิ์ให้ธราดลยิงช่องเสาแล้วได้ประตูครับโอ้โหพลิกซ้ายนำสามสองครับเจทีทัก จากธราดลห่วงวิเชียรครับ เอาแล้วครับแบบนี้โอ้โหนี่ สะใจเลยครับทางปิยราชผู้รักษาประตูเจทีทัก ตะการครับให้ธราดลแล้วยิงไปเสาสองแชทเสาเข้าไปครับโอ้โห ตามหลังสองประตูครับตอนนี้กลับมานำสามสองครับทางเจทีทรัค ปิยนัทคืนกลับมากดเลียดเอาแล้วตีเสมอสามสามครับ จังหวะยิงไกลของณัฐพลจรจิต โอ้โหนี่นาทีเดียวมีสองประตู คือธราดลเปิดหยอดมาให้กับไคโอไคโอพลิกซ้ายแล้วให้วัชรินทร์ยิงแล้วได้ประตูครับโอ้โห ขึ้นนำสี่ประตูต่อสามครับจากวัชรินทร์นมัสการครับ สองนาทีสุดท้ายของเกมครับโอ้โหเอาจนได้ครับ ประตูที่ห้าของวัชรินทร์นมัสการครับ ดูครับจังหวะจะยิงแล้วจะล้มอยู่แล้วครับโอ้โหลูกนี้ ไคโอจ่ายนะครับแล้วยิงไปเสาไกลครับโอ้โหทรงศักดิ์พุ่งไปแต่ว่าไม่ทัน สี่ต่อสามครับตอนนี้ ปิยนัทให้มา วรการแล้ววิภูสนาครับโอ้โหติดที่ตะการ บอลที่พันธวัฒน์นะครับจังหวะ แล้วดีครับ ผู้ตัดสินพิจารณาแล้วไม่ให้ครับ ไม่เป็นจุดโทษ พึงแล้วไถมาจ่ายต่อมาปิยนัทแทงแล้วหักมาลูกนี้ติดเซฟต้องเคลียร์ออกไปก่อนเนี่ยโอ้โหพันธวัฒน์ที่ยิงเบาไปหน่อยครับเล่นสั้นมาณัฐพลกดไปติด แล้วจบเกมครับ เจ ที ทรัค นครราชสีมาเปิดบ้านเอาชนะราชนาวีแบบสุดมันครับสี่ประตูต่อสามนะครับ เก็บเพิ่มอีกสามคะแนนตอนนี้เป็นสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับอันดับนี้ขยับขึ้นไปอยู่ที่สิบสองนะครับ